ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกันใน EP ที่ 7 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมอยากจะเอาเรื่องหนึ่งมาแชร์นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดจากประสบการณ์ของผมในอาทิตย์ที่ผ่านมาและเป็นเรื่องที่ผมนึกขึ้นได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าพบเจอมาเป็น 10 ปีแล้วมากกว่านะครับแต่ว่า พอนึกถึงก็เลยอยากที่จะเอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ประเด็นก็คือว่าในทุกๆวันนะครับผมก็ต้องทำงานร่วมกับทุกๆแผนกนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับในการที่จะร่วมแก้ปัญหานะครับแล้วก็ผลักดันให้ แผนกแล้วก็งานแต่ละส่วนงานเนี่ยมันสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้ทั้ง ระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับ ก็การทำงานร่วมกับแต่ละแผนกเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละแผนกก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปนะครับบางแผนกก็มีปัญหาค่อนข้างจะน้อยนะครับระบบงานอยู่ตัวคนทำงานร่วมกันมานานนะครับทีมเวิร์กในทีมไม่มีปัญหาอะไรครับแผนกที่เป็นแบบนี้ก็แทบจะ นานๆคุยกันทีอาจจะแป๊บเดียวนะครับถ้ามีปัญหามาก็คือเป็นปัญหาในเชิงหน้างานมากกว่านะครับว่าไปทำแล้วจะต้องปรับยังไงนะครับจะเป็นปัญหาที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาซะทีเดียวนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าในบริษัทบริษัทหนึ่งในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยมันมีหลายคนมีหลายแผนกนะครับมันก็จะมีแผนกที่อาจจะมีปัญหามากกว่าเพื่อนหน่อยนะครับปัญหาก็อาจจะมาจาก ระบบงานที่อาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับคนทำงานที่อาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับในส่วนของฟังก์ชันงานหรืออาจจะยังไม่มีศักยภาพมากพอที่จะทำให้ เป้าหมายไม่สามารถที่จะผลักดันให้งานเนี่ยไปบรรลุเป้าหมายได้นะครับแล้วก็ถ้ามองแล้วเนี่ยถ้าปล่อยไปอย่างนี้ต่อไปเนี่ยงานก็ต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องพูดคุยกันมากหน่อยนะครับ ทีนี้ในการพูดคุยกับแต่ละแผนกกับแต่ละคนเนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมามันก็คือว่ามันทำให้ผมนึกถึงบทหนึ่งในหนังสือของอดัมแกรนท์ที่ชื่อว่า Think Again นะครับใน Think Again เนี่ยหนังสือก็จะมีหลายบทมากนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการที่จะคุณจะทำงานร่วมกับคนอื่นยังไงนะครับการที่จะ convince คนอื่นนะครับให้ เห็นคล้อยตามกับสิ่งที่คุณเชื่อหรือว่าอยากจะโน้มน้าวนะครับให้เขาเดินตามในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายไปด้วยกันนะครับแต่มันก็มีเรื่องนึงครับในเรื่องของการที่จะ เรียกว่าถกเถียงนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการที่จะเวลาที่มีความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับมันก็จะเป็นวงกลมอยู่3วงนะครับ ใน3วงเนี้ยมันก็จะมีวงของสิ่งที่เรียกว่า war หรือสงครามนั่นแหละนะครับ อีกวงนึงก็จะ เรียกว่า debate นะครับ debate ก็เรียกว่าเป็นการถกเถียงโต้วาทีนะครับแล้วก็อีกวงหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นการ dance war debate dance นะครับผมก็คิดว่าใน3อย่างนี้ก็เป็น3 level ของการ สิ่งที่ผมเวลาพูดคุยกับพนักงานเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะมี3 level เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็น war เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอะไรที่เวลาเราคุยแล้วบางทีก็จะรู้สึกว่าโอ้โหความเชื่อหรือสิ่งที่มองเนี่ยเหมือนอยู่คนละด้านกันเลยนะครับเรียกว่าเรามองแบบนึงเชื่อแบบนึงนะครับขณะที่พนักงานทีมงานของผมที่กำลังคุยด้วยเนี่ยเขามองเห็นอีกอย่างนึงเชื่อแบบนึงนะครับเวลาพูดคุยกันก็เรียกว่ามีการปะทะกันทาง มุมมองกันค่อนข้างจะหนักหน่อยแต่ว่าก็แน่นอนว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปบนความมีมารยาทแล้วก็ความเคารพซึ่งกันและกันยัง respect กันเนี่ยนะครับ เลเวลถัดมาเนี่ยดีเบตเนี่ยอาจจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะลดเรื่องความเชื่อลงนะครับแต่อาจจะใช้เหตุผลมากขึ้นหน่อยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในด้านของความเป็น war เนี่ยนะครับหรือสงครามเนี่ยครับเหตุผลอาจจะน้อยหน่อยนะครับอาจจะเป็นมุมมองที่ว่า ทำไมคุณถึงไม่เชื่ออย่างที่ฉันเชื่อนะ น้ำหนักของเหตุผลเนี่ยมันมีน้อยกว่าเรื่องของความที่อยากจะให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยต้องคล้อยตามเรานะครับแต่พอมันเป็นระดับที่มันสูงขึ้นมาหน่อยเป็นการดีเบตเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอเคมีการยอมรับฟังเหตุผลของทั้งสองฝ่ายและ มีการหยุดฟังมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เวลาแต่ละฝ่ายเนี่ยพอรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งปั๊บก็จะเอาเวลาไปใช้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับวิเคราะห์นะครับแล้วก็ตกผลึกออกมาว่าเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันน่าสนใจและมันเป็นไปได้ไหมนะครับดีเบตก็จะมีความแตกต่างจาก war ตรงที่ว่ามันก็จะค่อนข้างมีความสร้างสรรค์เรียกว่า constructive ก็ได้นะครับในการที่จะโอเคอีกฝ่ายหนึ่งก่อนหน้านี้ เราคิดว่าเขามองแบบนี้นะพอเวลามาคุยด้วยกันอ๋อจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเหตุผลของเขาก็มีนะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับงั้นดีเบตเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยในลักษณะที่พอเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะว่าโอเคถ้าพูดคุยกันไปแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลานานมากหน่อยนะเพราะว่าจะต้อง align หรือว่าจะต้องผสานมุมมองแล้วก็เหตุผลนะครับ แล้วก็อาจจะต้องดึงข้อมูลกันมาเพื่อเอามาผสานกันนะครับเพราะว่าจะใช้เพียงแต่ความเชื่ออย่างเดียวเหมือนตอนที่ เถียงกันด้วยความเป็น war หรือเป็นสงครามเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นความสร้างสรรค์นะครับการดีเบตเนี่ยมันก็จะช่วยให้งานแต่ละงานเนี่ยนำไปสู่การทำแผนงานร่วมกันได้มากขึ้นนะครับมากกว่าการ war ซึ่งบางที war เนี่ยพูดคุยกันไปเรื่อยๆปั๊บก็อาจจะเกิดซีนอารมณ์ได้ง่ายมีความดราม่าเกิดขึ้นได้ง่ายอาจจะมีน้ำตาเกิดขึ้นเป็นต้นนะครับ แต่ดีเบตก็จะพัฒนาดีขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับในเรื่องของ Dance นะครับ Dance เนี่ยมันก็เรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นการดีเบตเป็นมิติของการดีเบตที่ทุกๆคนก็จะชอบนะเวลาที่มีทีมแล้วรู้สึกว่าโอ้โหทีมเนี่ยมันทำงานด้วยกันได้อย่างดี ทุกอย่าง smooth นะเวลาที่แบบมีปัญหาที่เห็นไม่ตรงกันปั๊บเวลามาพูดคุยปั๊บโอ้โหทุกอย่างมัน solve ได้ง่ายทุกอย่างมันบรรลุข้อตกลงกันได้ง่ายมากนะครับ Dance นี่ก็น่าจะเป็นเลเวลของการถกเถียงที่ทุกๆคนก็ใฝ่ฝันอยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับแน่นอนว่าในหนึ่งองค์กรเนี่ยผมคิดว่า3เลเวลเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกองค์กรในมิติที่แตกต่างกันไปนะครับสมมุติคุณมีคน10คนเนี่ยความสัมพันธ์ของคน10คนที่มีระหว่างกันมันก็จะมี3มิติเนี้ยผสานกันไปโดยตลอดเวลามันจะไม่มีคนคนหนึ่งที่ สามารถที่จะ dance กับ ทุกๆคนได้หมดหรือว่าก็ไม่มีทางที่คนคนหนึ่งมันจะ war กับทุกๆคนได้หมดคือมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีที่ว่ามีคนคนหนึ่งที่ war กับทุกๆคนได้หมดเลยแต่มันจะเกิดขึ้นได้ไม่นานเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเข้ากับทีมได้มันทำงานกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับในขณะที่ ถ้าคนคนหนึ่งแล้ว dance กับทุกๆคนได้หมดเนี่ย มันก็ไม่น่าจะทำให้องค์กรนั้นสามารถที่จะแข่งขันได้คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันโอ้โหมันดู เข้าที่เข้าทางกันไปซะหมดเลยเนี่ยครับก็อาจจะต้องตั้งคำถามว่า diversity หรือความหลากหลายในบริษัทของคุณเนี่ยมันมีมากพอที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อที่จะนำมาซึ่ง strategy หรือกลยุทธ์ที่แข่งขันได้หรือเปล่านะครับทีนี้เวลาที่เอามาบริหารจัดการเนี่ยครับเวลาที่ผมจะต้องเจอกับพนักงานที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมกำลังจะต้อง ถกเถียงกับเขาในความเป็น war มากขึ้นแล้วนะผมก็ใช้วิธีนะครับคือแทนที่จะแน่นอนว่าด้วยความที่ผมเป็นเจ้านายเนี่ยจริงๆมันง่ายมากในการที่บอกว่าถ้า war เนี่ยผมก็กดขี่เขานะครับให้เขาเอ้ยคุณต้องเชื่อนะถ้าไม่เชื่อปั๊บเดี๋ยวผมก็ลงโทษคุณอะไรเงี้ย วิธีแค่พูดนะมันง่ายแต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันคุณไปกดขี่เขาเนี่ยมันไม่มีทางที่คนคนนั้นเขาจะ respect คุณอยู่แล้วนะครับงั้นวิธีการของผมก็คือว่าถ้าผมรู้สึกว่าผมจะต้อง war กับคนนี้บ่อยๆนะฮะ ผมจะใช้วิธีหาคนกลางนะครับในการที่จะมาช่วยผสานมุมมองที่แตกต่างกันเวลาที่ผมพูดหรือมีไอเดียอะไรเนี่ยผมอาจจะไม่สื่อสารกับคนนั้นโดยตรงผมอาจจะมีคนกลางที่ผมสื่อสารไปก่อนและคนกลางเนี่ยไปช่วยกันสื่อสาร กับคนคนนั้นอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไม่ต้องให้คอนฟ lict เนี่ยมันรุนแรงเกินไปแต่ก็ต้องหมายเหตุนะฮะคนที่เรา war ด้วยเนี่ยคือเขาทำงานได้ดีทำงานบรรลุถึงเป้าหมายนะครับ อันนั้นเนี่ยเราก็ต้อง respect เขาเหมือนกันแต่ว่าด้วยมุมมองวิธีการคิดอาจจะแตกต่างกันเลยนะฮะ เราก็ต้อง respect เขานะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาเห็นด้วยกับผมหมดไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ยไม่มีทางเป้าหมายงานมันจะถึงแบบนั้นก็ต้องทำงานเองคนเดียวทั้งหมดมันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ งั้นวิธีการที่ต้องทำงานกับลูกน้องที่ผมจะต้อง war ผมจะใช้แบบนี้นะครับก็คือแต่ว่าเวลานอกงานนะครับก็จะคุยกับเขาได้ปกติเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างจากเขาเราทักทายเขาอะไรเขาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย ผม respect คุณนะแล้วก็ผมไม่ได้มีอะไร personal feeling หรือความรู้สึกแบบเครียดแค้นอะไรส่วนตัวทีนี้ อันนี้ก็คือสำหรับเรื่องของ war นะครับแน่นอนว่ามันคงมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างมากมากไปกว่านี้อีกเดี๋ยวคงอาจจะเอามาแชร์ใน EP ต่อๆไปนะครับทีนี้มาอีกเลเวลหนึ่งก็คือเรื่องของการดีเบตนะครับดีเบตเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเกิดขึ้นเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าในแต่ละแผนก แต่ละคนทำงานเนี่ยมันจะเป็น nature ที่แตกต่างกับเรานะอย่างผมเนี่ยผมก็อาจจะถนัดเรื่อง finance นะครับแล้วก็เรื่องของการ จัดการ resource การบริหารจัดการทรัพยากรเนี่ยเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องของ process ทางด้าน administration หรืองานธุรการต่างๆนะฮะอย่างเช่น process การขายเนี่ยมันจะต้องแบบเริ่มจากการที่ได้รับ purchase order จากลูกค้าเสร็จต้องมาออกเป็น sales order ไปจนถึงเป็น sales invoice อะไรพวกนี้ผมก็จะไม่ได้แม่นมากนักนะครับไม่ได้ถนัดถ้าเรียกว่าผมไปนั่งทำงานเอกสารแข่งกับน้องแอดมินในบริษัทเนี่ยผมก็จะเรียกว่าเป็นคน ใช้ไม่ได้ไปเลยทีเดียวนะฮะ คงจะโดนไล่ออกภายในเวลาทำงานที่ไม่นานนะครับนั่นการดีเบตมันจะเกิดขึ้นเยอะที่สุดนะครับก็ สิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมจะต้องพยายามฟังให้มากที่สุดคือต้องพยายามทำให้ดีเบตเนี่ยไม่ไหลกลายไปเป็น war นะครับคือการดีเบตเนี่ยผมว่ามันมีความหมิ่นเหม่ว่าถ้าเราที่ไม่เห็นด้วยแล้วเรามีอำนาจสูงกว่าแล้วเราก็พยายามที่จะ เอาชนะนะมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเฮ้ยต้องเห็นตามเราทั้งที่เราเองจะอาจจะไม่ได้ถนัดงานนั้นเท่าเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไหลกลายเป็น war หรือมันอาจจะแย่ไปกว่านั้นก็คือกลายเป็นการถกเถียงที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรเลยคืออีกฝ่ายหนึ่งก็เงียบเพราะว่ารู้สึกว่าเถียงกับเราไปก็ไม่มีทางชนะหรอกนะองค์กรก็ไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้อะไรเราอาจจะชนะในห้องประชุมหรือการพูดคุยนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอออกมาจากนอกห้องประชุมนี่เราแพ้เต็มๆเลยองค์กรก็แพ้เพราะไม่ได้อะไรไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามที่จะคุมผมต้องพยายามที่จะควบคุมการดีเบตนั้นเนี่ยให้เป็นโทนที่อาจจะ ผลักดันให้กลายไปเป็น dance ให้ได้นะครับต้องพยายามไม่ให้มันไหลไปเป็น war นะครับ war เนี่ยมันมี2แบบนะสงครามร้อนและสงครามเย็นสงครามร้อนก็คือเถียงกันต่อหน้าเอะอะโครมครามกันไปเลยนะฮะ สงครามเย็นก็คือเงียบนะฮะเถียงอะไรไปอาจจะไม่พูดไม่อะไรแต่คือใจเขาเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้เอาด้วยแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือส่วนที่เป็น dance เนี่ยนะครับ dance เนี่ย แน่นอนว่าการพูดคุยมันก็จะง่ายนะครับการ เวลาที่มี issue หรือมีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันคุยกันแป๊บเดียวนะฮะมันก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพยายามระวังอย่างหนึ่งคือผมจะไม่พยายามที่จะคุยกับคนที่ผม dance เนี่ยบ่อยจนเกินไปต่อหน้าคนอื่นๆนะครับเพราะว่ามันก็จะดูเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงว่าจะทำให้คนอื่นมองว่าเฮ้ยคนที่ผม dance ด้วยบ่อยๆเนี่ยเป็นลูกรักนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามระวังให้มากๆแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่พูดนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ต้องระวังเหมือนกันไม่ใช่ว่าพอ dance ปั๊บเราก็พยายามที่จะโอ้โห show off เลยว่า เนี่ยถ้าทุกคนอยากจะคุยกับเราได้ต้องทำให้เหมือนคนคนนี้ที่เรา dance ครับผมว่า มีความเสี่ยงแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีอาจจะทำให้สุดท้ายเนี่ยคนอื่นก็มองว่าคุณไม่ยุติธรรมนะคุณลำเอียงหรือมี bias ได้นะครับเพราะฉะนั้นใน3เลเวลนี้ครับของการถกเถียงซึ่งเกิดขึ้นทุกวันในแต่ละบริษัทนะครับเพียงแต่รูปแบบอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วทุกปัจจุบันนี้ก็อาจจะถกเถียงผ่านซูมบ้างแหละนะครับไม่ได้เจอหน้ากันเพราะว่ามันเป็น work from home อะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามุมมองใน EP นี้เนี่ย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับและอาจจะลองเอาไปปรับใช้ในองค์กรของทุกๆท่านดูนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับ EP นี้นะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี